ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย
เออมาตรงนี้ช่องนี้เดินมานั่งได้ข้างบน นะคะน้ำดื่มน้ำดื่มของนักกีฬา
ไม่ยอมเลย
ไม่ยอมกันจริงๆค่ะคุณผู้ขาไปก่อนนะคะ
ขึ้นไปครับตอนนี้ครับไปแล้วครับไปแล้วครับ
เอาไหมเอาไหม
ระวัง
คนหายห่วงนะคะ แฮนด์บอลนะคะแฮนด์บอล กองเชียร์ก็เชียร์กันอย่างเมามันค่ะตอนนี้นักกีฬาก็ทุ่มสุดตัวจริงๆนะคะในวันนี้ค่ะไปแล้วค่ะสีแดงนะคะประตูเขาเหนียวจริงๆค่ะ แป๊บเดียวค่ะเข้า ไหนใครเชียร์ทีมเก่าคะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วค่ะทีมนี้กัน
และ
อ่าตอนนี้ทีมศิษย์เก่าและคณะครูเอาจริงแล้วนะคะ เอาจริงแล้วนะ เอาจริงแล้วนะ เอาจริงแล้ว เมื่อกี้อ่อยเมื่อกี้อ่อย มันต้องหน้า มีเกียรติใจของไทยนะแต่ยังยิ้มได้ค่ะ กีฬาเท่านั้นค่ะขอภาพช้าอีกรอบหนึ่งได้ไหมภาพช้าอีกรอบห ไปลงวนกลับไม่ไหว
ครูเขาบอกว่านานๆทีจะมาประตูฝั่งนู้น
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
หมดเวลา โอ้โหครึ่งแรกพักครึ่งแรกตอนนี้ ไม่มีใครรับเลย
ได้ทานข้าว และมีซุ้มลาดเป็นนักกีฬาลีลาศเป็นนักกีฬายิมนาสติกว่าและว่าและค่ะ
ขนมห่อนะคะ อ่ามัธยมมาทานข้าวได้เลยค่ะมัธยม อ่า สนับสนุนนะคะจากผู้ปกครองน้องเกสห้าทับหนึ่งนะคะเป็น ไม่มีของใหม่ใช้เติมน้ำได้ตลอดใช้เติมน้ำได้ตลอด เอาไหม ประชาสัมพันธ์ค่ะยากิโซบะ นะคะยากิโซบะ ต่อนะคะมีหมูสะเต๊ะค่ะหมูสะเต๊ะเชิญได้นะคะมัธยม จะมีที่ใช้ตลกทั้งหลาย แก้วนี้ใช้ตลกทั้งหลาย น้ำมารับได้ที่คูลเลอร์ ของสีชมพู นะคะ นะคะปหนึ่งสองสามให้ทานข้าวแล้วมาด้านนอกเลย มีเต๊ะหมูสะเต๊ะกินให้ครบกินให้ครบทุกซุ้ม ทานให้ครบทุกซุ้มอร่อยทุกซุ้มนะคะ อ่ามีขนมด้วยคุกกี้เดี๋ยวเผื่อที่ไว้วางขนมหน่อยนะคะ มีขนมห่อด้วยค่ะคุกกี้
อ่า โอเค ไข่แห้ง เมนูอะไรอร่อยที่สุด
เมนูชูชิค่ะ
แล้วอยากได้ของขวัญอะไร
อยากได้จักรยานค่ะ
นะแล้วอยากได้อะไรจากนายกรัฐมนตรี
เงินค่ะ
เงินเงินอะไร
ฮะ
เงินเท่าไหร่
ห้าหมื่นค่ะ
ฮะ
หนึ่งหมื่นค่ะ
เอาไปทำอะไร
เอาไปซื้อของค่ะ
ฮะ
เอาไปเข้า ข้าวมันไก่ครับ
นะอยากกินอะไรวันนี้อยากกินอะไร
ไอติม
อยากได้รางวัลอะไร
จักรยานครับ
อะไรอร่อยที่สุด
ไอติม
เอาผ่านไปโรงอาหารนะคะได้เลย ใช่ค่ะมีแถว อ่าต่อแถวได้เลยสองแถว ไม่พอมาเพิ่มนะคะไม่พอมาเพิ่ม
เอ่อประธานนักเรียนวันเด็กอยากได้อะไร
ไม่มีครับ
อยากได้อะไรวันเด็ก ของขวัญอยากได้อะไรของขวัญ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ่า
เดี๋ยวผมขอนึกก่อนนะครับ
ฮะ
ผมขอคิดแป๊บหนึ่งนะครับ
อ่า
อะไรนะครับ
ไม่พอ นะคะเพราะว่าถ้าขาดไปเยอะก็มีเหลือที่ได้ เราให้ดังกว่านี้ ทีมาพอดีค่ะ รอประธานเปิดถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวเอาของกลับไปได้เลยค่ะ เป็นของเราน่ารักจริงๆค่ะในวันนี้ พอฟังก็มาในคลิปวันเด็กจริงๆค่ะน่ารักขอเสียงปรบมือให้กับพอฟังค่ะ น่ารักจริงๆค่ะวันนี้มาในคลิปวันเด็กนะคะกระเป๋าลูกหมีด้วยนะคะน่ารัก
อันนี้นักเรียนโรงเรียนไหนอะ <laughs> นักเรียนโรงเรียนไหน
นายกรัฐมนตรีเนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติสร้างประชาธิปไตยเพื่อให้เด็กเยาวชนรวมถึงผู้ปกครองทุกคนตระหนักว่าโลกปัจจุบันเชื่อมโยงกันไร้พรมแดนและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วจึงจำเป็นต้องมีมุมมองที่กว้างขวางเป็นสากลมีโลกทัศน์ที่กว้างไกลพร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่เป็นไปด้วยความเปลี่ยนแปลงตลอดจนเป็นพลเมืองที่รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นเทศบาลสองวัดหลวงปรีชากูลในนามของคณะกรรมการของเดือนมกราคมทุกปีและตระหนักในสิทธิเป็นศักยภาพทั้งทางร่างกายอารมณ์สังคมสติปัญญามีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ครั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ใหญ่ใจดีและ
และยินดีอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของโรงเรียนเทศบาลสองวัดหลวงปรีชากูลในวันจนปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ให้เกิดทักษะและมีประสบการณ์ เพื่อที่จะนำความท่านผู้ปกครองที่ให้การสนับสนุนการจัดงานวันเด็กแห่งชาติในครั้งนี้สำเร็จเปิดงานวันเด็กแห่ง
ให้กับ ประธานในพิธีในวันนี้ค่ะท่านผอ นะคะถึงแม้มากมายนะคะวันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านจริงๆนะคะ
สองห้องเลยค่ะ มาแล้วค่ะ อ่าดนตรีมาค่ะดนตรีมาค่ะ มาแล้วค่ะ อ่า อ่าค่ะมาค่ะยืนเลยยืนเลยยืนเลยค่ะยืนเลยยืนเลยค่ะทำท่าขับจักรยานไว้ค่ะช่างภาพมาค่ะ โอเคค่ะ อ่า หน้าเลยข้างหน้าเลย อยู่ค่ะ ต่อไปค่ มสามค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะเด็กหญิงยานิสาเลยค่ะวันนี้ แปะไว้ที่จักรยานเลยค่ะแปะไว้เลยโชคดีเป็นผู้โชคดีค่ะได้รับรางวัล มองที่กล้องค่ะมองที่กล้อง มองที่กล้องค่ะโอเค
เมาค่ะ
เจ้าของเจ้าของห้องอยู่นี่ใส่แต่สามทับสองลงไปไม่มีห้องอื่นสองอีกแล้ว ปห้าทับสองอีกแล้วค่ะ จับชื่อมาเลยค่ะพัดลมมัธยมค่ะใครจะได้พัดลมอ่าครูปางเริ่มช่วยกันทำมาหากินแล้วเอ๊ะ
โอ้โหเราช่วยตั้งแต่เช้านะคุณเอ็มค่ะ ต่อไปค่ะมัธยมศึกษาปีที่สองทับหนึ่งค่ะเราจะขยับมาสองทับหนึ่งค่ะสองทับหนึ่งค่ะเสร็จแล้วใส่ด้วยค่ะครูบางขาจับแล้วต้องใส่นะคะครูบางยาวกลับบ้านนะคะ
สองทับหนึ่งค่ะ สองทับหนึ่ง อ่ะ ไปค่ะสองทับหนึ่งวะ
แล้วจากนั้นขยับวัดนวลสีอยู่ไม่อยู่นะคะไม่มาจับไปค่ะเหนียวจริงๆค่ะครูเอ็มค่ะเหนียวเหมือนประตูเมื่อเช้าเลยนะคะ รายการต่อไปค่ะ
ไอยดามาไหมคะโอเคไม่ต้องลุก
ไอโอเคค่ะไม่ต้องลุกค่ะ
ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุก
อายนา ร้องให้ร้องตามจ้า ขยับตัวไปเบาหนูใจรอบต้องฝากวันนี้ผู้ใหญ่ใจดีมองของขวัญมาให้
พอถ่ายรูปเสร็จนะคะจะเป็นรายการกระทะไฟฟ้าค่ะคุณปางความประทับใจนะคะ เดี๋ยวแจกรางวัลกันยาวๆเพราะว่าน้องต้องกลับบ้านนะคะขอขอบคุณท่านผอนะคะ
กลับบ้านไปเลยนะลูกนะ
รับแสดงกลับบ้านไปเลยค่ะอนุบาล ลำดับต่อไปค่ะ มาดูกัน
ไฟฟ้าคือสมาร์ทโฟนค่ะกระทะไฟฟ้าอันนี้
ปป
เป็นไงดีใจไหม
ปสามทับหนึ่ง
สามทับหนึ่งค่ะ
น้องอะไรน้องอะไร
คนที่ได้กระทะไฟฟ้าคือ
ชื่อน้องอะไร
เด็กชายเกริกฤทธิ์นวล
มันมีหลาย จริงๆค่ะวันนี้เด็กๆของเราน่ารักจริง
ได้กระทะไฟฟ้าห้าทับหนึ่ง ห้าทับหนึ่งได้แก่
ดีใจไหม
เด็กชายณัฐพัฒน์รุ่งเรือง มาไหมอยากพี่น้องเยอะไปหุงข้าวกิน
โอ้โห
โอเคเอาไป
ได้ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่งค่ะ
มหนึ่งทับหนึ่ง
มหนึ่งทับหนึ่ง
ม อ่าท่านี้ด้วยครูไอบอกอย่าลืมท่านี้
จบแล้วค่ะขอเสียงปรบมือ
ซ้อมอยู
โอเค จบเพลงค่ะ จบเพลง ท่านรองค่ะ ท่านรองเรียนเชิญท่านรองค่ะ เรียนเชิญท่านรองค่ะ มาค่ะถ่ายรูปกับเด็กๆข้างหน้ามา เราเน้นเข้าค่ะ ได้เลยค่ะ สวยงามค่ะ สวยงาม อ่ะมาข้างหน้าเลย อ่ะแทนตัวแทนรับ ตัวแทนรับ อ่ะรับไปเลยลูกรับไปเลย อ่ะไหว้สวยๆหนึ่งที อ่ะมาไหว้สวยๆหนึ่งที ขอบคุณค่ะ อ่ะรับมองกล้อง โอเค มามือให้พี่ๆเบทาโกค่ะ ขอเสียงปรบมือค่ะ โอเค น่ารักมากเลย ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ ในวันนี้นะคะ ขอบคุณ มาค่ะ รายชื่อค่ะตามเต็นท์ค่ะ มาตรงนี้เลย เร็วๆค่ะ ที่อยู่ตามอาคาร ไม่อยู่ตามอาคารค่ะ น่ารักจริงๆค่ะเด็กๆดูนะคะ ตั้งแต่ทรงผมค่ะ ตัดทรงนักเรียนตลอดไม่เคยมีรองทรงเลย สีเขียว สีเขียวขาวเป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียนเทศบาลสองวัดหลวงปรีชากูลค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งมาค่ะ
แล้วทาง เรามีโควต้าเดียวนะครับคือชนะเลิศท่านเหรียญราคาแพงที่บอกว่ามันมีคุณค่า มีคุณค่าทางจิตใจนะครับ
ประจำสีธงประจำสีมาเลยค่ะสีแดงค่ะ
แดง สีแดงมาเลยครับธงมาด้วยครับธงมาด้วยครับสีแดง
ธงประจำสีมาด้วยต่อไปค่ะ อ่าลงเลยค่ะลงเลยค่ะลงฝั่งนี้ค่ะขึ้นไปเลย นี่ ปกติแท่นจะสูงอยู่แล้ว ตัวตัวก็สูงนะนี่ดูท่ารับซะก่อนดูท่ารับซะก่อนดูท่ารับซะก่อน อ่า ลงเลยค่ะ เออกีฬาสีไม่ต้องมีเสียงเชียร์สิ อ่าก้มลงไหมก้มไหวไหม
เออ
อ่าโอเค อ่า
ยกมือไหว้ด้วยครับเวลารับเหรียญนะครับนะ
ยกมือไหว้ด้วยยกมือไหว้ด้วยค่ะแชะแชะแชะ ยังแชะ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 
เดี่ยวหญิงปสี่ ถึงปหก ครับสีแดงครับ
แชะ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 
ตามไปเลยครับสีครับป หนึ่งถึงป สาม นะครับ สีเหลืองครับ
โอเค number one
มาได้เลยครับมารอเลยนะครับ เดี่ยวชายมัธยมนะครับเดี่ยวชายมัธยม
เป็น เพราะ อ่าชูเหรียญหน่อยโอเค
คนใช่ไหมครับคู่นั่นแหละนะ
สีแดง ต่อไปค่ะพี่ดังค่ะพี่ดัง พี่ดัง ต่อไปค่ะพี่ฟิล์มค่ะพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มพี่ฟิล์มหนึ่งสองสาม โอเคค่ะ ขอ เนาะถ้วยชนะชนะเลิศการแข่งขันขบวนพาเหรดได้แก่สี สี สีฟ้าค่ะ เอาล่ะไม่เสียแรงที่ตัดโฟม ครูมุ่งบอกเอาล่ะไม่เสียแรงที่ตัดโฟม มาค่ะเรียนเชิญครูไพเลศค่ะที่หนึ่งค่ะที่หนึ่งขอเสียงกรี๊ดให้กับสีฟ้าค่ะ อ่าชูด้วยความภาคภูมิใจนี่ชูด้วยความภาคภูมิใจ โอเคถ่ายรูปหนึ่งสองสามแชร์แชร์ลูกเรานอนนิ่งๆไว้ยังปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ ใช่ไหมคะท่านผอตัวมาจับกันไว้ค่ะมองกล้องค่ะ มองกล้องอ่ายิ้มค่ะยิ้มและมีขนมนะคะเดี๋ยวท่าน พี่พัสกร พี่พัสกรค่ะรับขนมไปก่อนค่ะอาแต่ละสีรับ รับขนมไปก่อนรับขนมไปก่อน รับขนมไปก่อนค่ะ และถ้วยสุดท้ายค่ะถ้วยสุดท้ายแชมป์กีฬาสี ว่าจะเป็นของใครนะคะ แชมป์กีฬาสีได้หนึ่งเดียวค่ะ มีถ้วยรางวัลนะคะ กองเชียร์ค่ะ ได้ถ้วยด้วยเป็นไงสี สี สีเหลืองเป็นแชมป์ค่ะ
ทีนี้สีเหลืองครับสีเหลืองนะครับ
ค่ะ เรียนเชิญท่านผอ.พา
ของรายการครับ
อัดฉีดดีมากค่ะอัดฉีดดีมาก โอ้สุดยอดสุดยอด ขอขอบคุณท่านผอตกวันเด็กยังไม่จบใช่ไหมคะเก็บตกวันเด็กอีกนิดนึงค่ะหม้อ หม้อค่ะหม้อ
ได้อะไร
ไฟฟ้ามาเลยค่ะ
ได้อะไร
ชนิดาพุ่งสูงกว่านัทพัฒน์รุ่งเรือง
อ่าดีใจไหม แล้ววันพรุ่งนี้ไปร่วมงานไหม
อาริสาโพทอง ม่านฟ้าสี
แล้วอยากได้อะไรวันพรุ่งนี้อยากได้อะไร ของขวัญอยากได้อะไร
ภูผา มหกทับหนึ่งกันธรรมะ ธรรมรัตน์นิ่มนวลปัทมาโทรศัพท์ อ่ะคุณครูสายอยู่ตรงนี้ค่ะเนี่ยไปรับโทรศัพท์สี พี่มสอง ปล่อยให้คุณครูกวาดเหรอคะพี่มสองคุณครูค่ะ ขอบคุณ น้องกลับบ้านแล้วไม่เอา
ได้เหรอ เหรอ
สีเหลืองสุดยอด
เป็นไงได้รางวัลอะไร
สีฟ้า มารวมกลางสนามค่ะสีฟ้า
ฮะอยากได้ไหม
พี่พี่ มา
อยากได้ไหม
สีชมพูก็ลงค่ะ
แล้ววันพรุ่งนี้ไปร่วมไหม
กวาดตัดความสะอาดตามถ้วยที่ได้
พรุ่งนี้ไปร่วมงานวันเด็กกับเปล่า อ่าไป
จักรยานที่ไม่มีเจ้าของเราจะเก็บไว้ที่โรงเรียนก่อนนะคะ
ได้รางวัลอะไร
รอให้เจ้าของมารับเอง
อ้าว
ที่ไงที่พัก
นะคะมารับได้ที่คุณครู
วันนี้ได้รางวัลอะไรบ้าง
โอ้ได้ดีได้ถ้วยเชียร์ลีดเดอร์ แล้วก็ได้รางวัลชนะเลิศกีฬาสีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
วันเด็กได้อะไรบ้างครับแล้ววันเด็ก
วันเด็กยังไม่ได้อะไรเลยค่ะ
แล้ววันพรุ่งนี้จะไปร่วมกับเขาไหม
ไปค่ะ
อ่าอยากได้อะไรจากนายกรัฐมนตรี
รถมอเตอร์ไซค์ค่ะ
แล้วชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อเด็กหญิงกัญญาพัฒน์เชื้อสอนค่ะ
อ้าวอะไรนะครับ
จักรยานครับ
อ่า